เออชายใหญ่นำไปแล้วหนึ่งประตู <laughs> เออ หนึ่งประตูนะครับชายใหญ่นำไปแล้วหนึ่งประตู แก้วฟ้าก็นำไปแล้วหนึ่งลูกนะฮะตอนนี้ เอาละครับแก้วฟ้าเริ่มคึกนะฮะตอนนี้ โอ้โอ้ โอ้แตกแตกแตก เย็นเย็นเย็นเอามาเอามาเอามา เย็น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  เย็น โอ้ยกลัวแตก ไปแล้ว เอาเอาดึงมาดึงมาเดี๋ยว เอามาดิเอามาดิ เอามานี่ไปแล้วโอ้โหเหยียบเหยียบไม่ทันนะฮะไปแล้ว โอ้โห ไม่ทัน ไปแล้ว เดี๋ยวจะหาวิธีเอา กลัวเขาเหวี่ยงไม่ใช่หรอ กลัวเขาเหวี่ยงเรา ถ้าไปแย่งของเขานะ ไปแล้ว แก้วฟ้า นี่ฮะเขากำลัง เอาอ้อยมาเอากล้วยมา หมับ นะฮะ เด็กกำลังกิน อ้อยนะฮะ แก้วฟ้าก็กำลังกินอ้อยนะฮะกับแม่ อ้าว อ้าว กินอ้อยกับแม่ ดูดปึ๊บ ฮะ
ครับถ่ายเลยค่ะ
<laughs> อะไรฮะ
ต้มแก้วหนึ่งพี่คมกินป่ะ
อืม
นี่ปันนี้ไม่สด แม่น้ำแตงโมมาให้ว่ะ
เติมพลังก่อนครับแอดเรา
เฮ้ยอย่ามาถ่ายเรา
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมวันนี้
เฮ้ยอย่ามาถ่ายเราเรากิน
เหนื่อยไหมวันนี้
ไม่เหนื่อยหรอก
แดดร้อนไหม ร้อนนะ เติมพลังก่อนเอา นี่ฮะ นี่ผู้ช่วยผมนะฮะ แดดร้อนฝนตกต้องสู้นะฮะ
เฮ้ยลืมปรุง
ลืมพุ่งเหรอ
อืม ว่าเดี๋ยว ไม่ปรุงก็ลืมปรุง
โอ้ลืมปรุง นี่ครับเราก็ต้องเติมพลังเนาะ การทำงานถ้าไม่เติมพลังก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ นี่อาจจะเป็น อ่า ให้หายเหนื่อย เติมน้ำปลาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ใส่ชูรสลงไปนะครับเพื่อความแซ่บนะฮะ
ตลกไป กำลังบุก
นี่คือแอดลักนะครับ แอดลัก เจ้าของเพจบูริมบูริมนะฮะ
นี่นี่อย่างเงี้ยค่ะ กินไม่อิ่มเนาะ
มาทำเพจด้วยความจำเป็นนะฮะเพราะว่าสามีเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ก็ต้องมา เออ
เอาแก้วฟ้าเป็นไร แก้วฟ้าโวยวายทำไม
บรรยากาศเวลานี้นะครับ <laughs> เออนี่ น้องอะไรเนี่ย ดอกสร้อย นี่คือชีวิต ยูทูบเบอร์ภาคสนาม อากาศร้อนเราก็ต้องมาถ่ายนะ เติมพลังด้วยนะ
ใช่ไหมครับ เราให้ได้ทั้งคืนหรือว่าให้ตอนเย็นแค่ตอนเย็น
เอาอากาศกำลังดีครับ เราทีมช้างกำลังเลิกงานนะครับ รถมาส่งแล้วโน่นนะวิ่งมาแต่ไกลเลย อ่ะนี่ฮะเดี๋ยวเราชิมก๋วยเตี๋ยวเติมพลังสักหน่อย ร้านกว้างหน่อย โน่นร้านโน้นก็จะเป็นนาตารีนะฮะ นาตารี อ่า งาทอง ใช่ไหมฮะ งาทองหรืออะไร เออ ช้างเยอะนะครับ จำไม่ค่อยได้ อ่า นี่คือบรรยากาศรอบเย็นวันนี้
วัดเขากบเหรอ ใช่ไหม ให้หลวงปู่